โอเคครับ นี่มันเกมเหี้ยอะไร
พวกเราที่ Not Tree Real Estate โดยความร่วมมือกับ Optic Dynamic Lab
เอาง่ายๆเลยนะ เป็นเกมที่เราเนี่ย จำลองการมาซื้อบ้านกับ partner ซึ่งเกมไม่มีแค่นี้จริงฮะ แต่ว่าความแปลกก็คือคนโหวตเกมนี้เนี่ย700 กว่าคน ซึ่งมันเยอะขนาดไหนเนี่ย คือมันก็เยอะเลย700 กว่าคน ซึ่งเป็นเกมแนวอ่านเนื้อเรื่องฮะ อ่านเนื้อเรื่องที่เราเนี่ยจะได้เข้าไปซื้อบ้านกับเซลล์เซลล์ขายบ้าน ซึ่งบ้านเช่นนี้ปกติแน่นอนเพราะว่าเป็นแนว horror แล้วแบบคือแบบ น่าสนใจมาก เพราะงั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าฮะ ไม่พูดเยอะ มีกราฟิกด้วยเหรอ กูว่าภาพมึงไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับกราฟิกนะอาช่างมันได้กันนะ oh my god โบทำไมเกมมัน <laughs> ทำไมเกมมันเป็นอย่างนี้ โอเค เฮ้ย ฮัลโหล ผมชื่อ แล้วก็เป็นชื่อลับเหรอ agent name และผมเป็นคนที่อะไรวะเนี่ย area ที่นี่พบกับคุณ พี่มึง chill as fuck มากเลย ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาร่วมทดสอบโปรแกรมของพวกเรา เราตื่นเต้นมากเลยที่partnership กับ ที่คุณมาเป็น partnership กับ Optics Dynamic Lab แล้วหน้ามึงอย่างกวนสุดเตียว <laughs> อ่ะฮะซึ่งทั้งหมดนี่หมายความว่ายังไง พวกเราอะไร Science Name Have US อ่าฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราเนี่ยทำให้กระบวนการซื้อบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกยิ่งขึ้นอ่าฮะนี่การซื้อบ้านทศวรรษที่ 21 เลยนะเนี่ย อ่าฮะ <laughs> กูเกลียดหน้าแม่งว่ะด้วยการผสมผสานระหว่างโดรนติดกล้องแล้วก็ภาพนิ่งหลายพันภาพเนี่ยเราสามารถที่จะสแกนแล้วก็สร้าง snapshot 3 มิติของบ้าน ก็คือมึงเอาภาพนิ่งมารวมกันให้มันกลายเป็นภาพ3มิติเนี่ยนะทุกหลังที่เราสำรวจได้อย่างเต็มที่สำหรับผู้ขายแล้วเนี่ยนั่นหมายถึงไม่ต้องรับมือกับความไม่สะดวกในการแสดงครั้งอีกหลายหลายรอบไงเล่าอะฮะสำหรับผู้ซื้อเนี่ยคุณก็สามารถเรียกดู portfolio ของบ้านได้ในขณะที่นั่งอยู่บนโซฟาไม่ต้องไปเดินดูสินะ แหมนี่มันนวัตกรรมจริงๆเลยอะเราตื่นเต้นมากที่จะโชว์ให้คุณเห็นบ้านที่เสร็จสมบูรณ์แล้วใน area ของคุณเหรออ่ะฮะมันเป็นรายการใหม่จากใน list พัฒนาของพวกเราอะนะแต่ว่าก่อนที่พวกเราจะไปดูกันเนี่ยเราต้องมาเข้าใจ basic อะไรบางอย่างก่อนไม่ต้องห่วงมันไม่นานหรอกแล้วมันก็ไม่ยากด้วยผมสัญญาเลย อ่ะฮะ โอ้ อันนี้เป็นวิธีการเล่นสินะ Turn left turn right move forward โอเค คราวนี้เราก็พร้อมที่จะไปเริ่มกันแล้วอ่ะฮะ ผมขอแนะนำให้คุณสวมหูฟังเพื่อรับประสบการณ์ Visual Open House แบบเต็มรูปแบบไอ้เหี้ย กูรู้เลย หูแตกแน่ๆกู โปรดเก็บมือและเท้าของคุณไปในเครื่องเล่นตลอดอะไรวะ Please keep all the hand and feet inside the light อ๋อ ก็คืออย่ายื่นมือไปข้างนอกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เป็นแบบ กูเงืดเลยกู แล้วก็แจ้งให้เราทราบหากมีสิ่งใดที่เราสามารถที่จะทำเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ของคุณได้ เพราะที่ North Tree Real S คุณลูกค้ามีความสำคัญที่สุดกับเราบ้า เรามาดูบ้านกันดีกว่าฮะ Loading C โอ้ย what the fuck โอ้ อ๋อ สามารถเดินอย่างนี้ได้เลยเหรอ Information Overview คืออะไรอ่ะ อันนี้คือบ้านราคา385,000 เหรียญ Beautiful three bedroom อะไรอ่ะ ห้องน้ำสามห้อง ห้อง ฮะ ห้องนอนสามห้อง ห้องน้ำ2.5 ห้องไหนเขาว่ายังไงวะ อ๋อ มันมีสองห้องแล้วก็เป็นห้องขี้ห้องหนึ่งใช่ไหมกูเข้าใจถูกใช่ไหม อ่าฮะ โอเคฮะ ผมเข้าใจแล้ว detail อ่ะ โอ้ the entryway had a nice model look with the case โอโอซอ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โมเดลบ้านมันคุ้นๆว่ะเฮ้ยเฮียกูว่าใช่ โอเคฮะ อันนี้ก็ดูเหมือนเดิมใช่ไหม เยี่ยมเลย ขอปิดได้ไหม ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากมายเนี่ย คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะทำอาหารมากเกินไปในครัวของคุณ หมายความว่ายังไงวะเนี่ย โอเคอะ อ๋อ มันเดินซ้ายเดินขวายังไงนะกูลืมแล้วไอ้ชิบหายเอ้ย อ๋อ นี่ไงมันเลี้ยวได้ โอ้โห มันต้องสุดเลยนี่หว่า ห้องน้ำแม่คุณชิบหาย โอเค ขอ info ขอ detail หน่อยแล้วกันอ่ะฮะ นี่ไงห้องน้ำรับแขกใช่ไหม เป็น2เป็น0.5ของห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำตรงส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำรับแขกที่เพิ่งได้รับการปรับปรุงด้วยการติดตั้งใหม่ แล้วก็ระบบประปาเนี่ย คุณจึงมั่นใจได้ว่าแขกของคุณจะได้รับความสะดวกสบายที่ทันสมัยที่สุดเลยแหละครับ กด X เพื่อปิด ไม่เห็นปิดที่กูเลย ว้าว นี่มันดูดีจริงเลยแฮะ ผมซื้อฮะ ผมซื้อ <laughs> เดี๋ยวกูยังไม่ได้เดินดูเลย โอเค กด detail ไม่ต้องกดไหมเนี่ย มันมีคืออะไร live chat ด้วย Disable in alpha make offer อ๋อ เดี๋ยวนะ กูสามารถซื้อบ้านได้จริงๆด้วยเหรอ โอเค เลี้ยว แหมเวอร์ชันไหนวะเนี่ย ปกติมันต้องมีห้องโถงตัวนั้นด้วยไม่ใช่เหรอ ที่กูไปรู้มาจากกี่เกมนึงอะนะ ที่มันมีเพลง intro แต้วแต่เดวเดวอะคุณรู้ไหม ขอ detail หน่อยครับ ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้สามารถเก็บไว้ได้ถึง 2 คัน แล้วก็สามารถที่จะเก็บของได้อีกด้วย หรือคุณสามารถที่จะดัดแปลงเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณก็ได้แล้วแต่ตามสะดวกเลย โอ้ว้าว shit ว้า โอเค งั้นผมไปตรงไหนต่อดี เอ้ย โอ้โห อันนี้ดูได้ไหม ก็เหมือนเดิมนะ โอเค เพลงนี่มึงชิวโอ้ เดี๋ยว เอาเลื่อยมาทำไมอ่ะ เอาเลื่อยมาทำไมอ่ะซาว โอ้ย วัด เดี๋ยว มันก็ยังพูดเหมือนเดิมเลยเอารีบไปทำไมอ่ะเพื่อนก็เข้าใจได้นะตัดไม้แต่เมื่อกี้มันมีรอยเลือด มึงก็ไปทำเชี่ยอะไรมา แป๊บนึงนะ ออกไปข้างนอกได้ไหม ไม่ได้ เปิดตรงนี้ได้ไหมไม่ได้โอเค ว้าว ห้องตรงนี้ ดู detail ดิห้องรับประทานอาหารนี่เป็นพื้นที่สำหรับความบันเทิงที่สมบูรณ์แบบเลยแหละครับมีเส้นสายตาที่ชัดเจนไปยังสวนหลังบ้านและก็ห้องนั่งเล่นตลอดจนก็ถึงห้องครัวได้อย่างง่ายดาย อือฮึ มันหมายความว่ายังไงวะ โอเค ผมพอใจแล้วฮะกูไปแล้วกูไม่ดูต่อแล้ว กลับบ้านดิเหี้ยโอ้โหบรรยากาศรอบนอกนี่คือมึงแบบโล่งมากเลยอะ โอเค ข้างล่างก็จะมีแค่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน ตัวนั้นคืออะไร เปิดไม่ได้เนาะโอเค งั้นก็ไปชั้น2กันดีกว่า นี่มันห้องขาประจำเลยนี่นากูชอบเข้ามาห้องนี้มากเลย ก็ถ้ามันเป็นจุดเดียวกันนะ ขอ detail หน่อยครับตู้เสื้อผ้าแบบ walk in ขนาดใหญ่และก็ห้องน้ำในตัวทำให้ห้องนอนขนาดใหญ่500ตารางฟุตนี้เป็นสถานที่พักผ่อนของคุณจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวันเลยแหละครับ อ๋อก็คือมันเป็นแบบห้องแบบรวมทุกอย่างเลยใช่ไหมห้องน้ำห้องนอนอะไรประมาณนี้ตู้เสื้อผ้าก็มี โอ้เชดโบ ช่างน่าอยู่จริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคือเชี่ยอะไร ฮะ ขนไก่ เมื่อกี้เสียงประตูปิด โอ้ ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม อ๋อไม่ใช่มันไม่มีอะไรเลยโธ่ ประตูปิดหรือประตูเปิด อ๋อ เลี้ยว ปาบเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย Don't look at it อย่ามองมันนะ แล้วกูมองไปแล้วด้วย ขอ information ได้ไหมเนี่ยไปถึงนะ โอเคมีแค่นี้ใช่ไหมตรงนี้ เฮ้ยมึงคือเฮียอะไรเนี่ยใครมาเล่นสีตรงนี้ไอ้สัตว์ โอ้ ห้องนอนชั้น2เหรอนี่เป็นห้องนอนตัวชั้น2ที่เหมาะสำหรับ เด็กเล็กหรือว่าเอาสำหรับที่ทำงานเหรอฮะ คืออะไรอ่ะ ไม่กูหมายถึงว่าอ๋อเนี่ยจะเป็นสีแดงหรือเปล่าก็ mark ตารางงานไว้กูอย่าไปยุ่งเลย ไปละไอ้เหี้ยกูกลับบ้านได้ไหม โอ้ยิ่งเดินต่อไปมีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงเคี้ยเลยวะ โอ้ย ไอสัตว์ มึงอย่ามาเข้าข้างหลังกูนะเว้ย โอเคฮะห้องซักรีดห้องซักรีดบนชั้น2เนี่ยจะทำให้คุณไม่จำเป็นจะต้องขนเสื้อผ้าจำนวนมากขึ้นลงอีกต่อไปอ่ะฮะมันทำให้คุณประหยัดเวลาได้เยอะมากเลยนะ โอเค ผมเข้าใจละ โอ้ยเชี่ย แล้วนี่ใครอ่ะ แม่บ้าน เหรอ แม่บ้านใช่ไหม อ๋อ แม่บ้านแหละ งั้นกูไปละ ว้าว ใครมันรูปต้นไม้เต็มบ้านเลยวะเนี่ยมึงรักต้นไม้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เมื่อกี้เราเจอแม่บ้านฮะเขาอาจจะกำลังนอนอยู่ก็ได้นี่เป็นห้องน้ำที่ถูกปรับปรุงแบบเต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้วก็ทันสมัยอีกมากด้วยคราวนี้ก็ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วว่าใครเป็นคนที่ได้ใช้ฝักบัวก่อนฮ่าฮ่าเจ๋งไปเลย มึงคุยเรื่องไอ้แม่บ้านเมื่อกี้ก่อนที่ไอ้สัตว์มึงใครมันมาอยู่ตรงนั้นวะนะห้องนอนในห้องโถงท้ายนี่ใหญ่พอสำหรับเด็กเล็ก2คนหรือวัยรุ่นอารมณ์แปรปรวนที่ชอบเป็นส่วนตัวแล้วก็เสียงเพลงที่ดังอะนะอ่าฮะโอ้ เหรอ โอเค กูว่ากูอยู่บ้านนี้คนเดียวกูคงจะไม่เหงาเนี่ยนะดูทรงแล้วอะ มันดูเหมือนกับว่าจะมีใครอยู่ด้วยกันตลอดเลยถึงกูจะอยู่แค่คนเดียวก็เถอะ เยี่ยมมากเลยฮะโอเคงั้นผมพอแล้วครับผมไม่ซื้อแล้วกูไปดีกว่าบ้านหลังนี้อะไรวะเนี่ย ผมไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้ว ไปไป <laughs> ไปเพื่อนกลับบ้าน ไม่กลับบ้านอะ หรือว่าผมจะต้องอินฟูดู detail ให้มันสุด อ่ะฮะหรือว่าตรงห้องน้ำตรงนี้ เอ้ยนี่ไง ใครมาทำเมนหกตรงนี้ น่าแปลกใจจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ใครมันมาหายใจรดต้นคอกู เฮ้ย กูปิดเสียงแล้วกูปิดเสียงแล้ว ปิดเสียง งะเฮ้ย เอ้ย อะไร แล้วทำไม UI กูหลุดไปอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย UI กูหลุด ระบบ I เฮ้ย ไอ้สัตว์กูตกใจหมดเลย อาวัสดีเซลแมน หน้าตานายดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่สงสัย ไม่ได้พักผ่อนหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหตรงกระจกมีคนด้วยกูเพิ่งเห็นไง อะไรอะ เอา what the shit เกิดการฆาตกรรม นี่มันคดีปริศนา กูเลี้ยวไม่ได้ด้วยนะ มันเลี้ยวได้นี่โอ้ยเชี่ย เชี่ยละเชี่ยละ กูว่าไม่ใช่ละ กูจะมาซื้อบ้านแล้วตอนที่กูไม่อยากจะซื้อแล้วกูอยากจะกลับบ้าน โอ้โหอย่างมืด เปิดไฟหน่อยไหมกูไปละไปไม่ได้โอ้ยนี่ไงไอ้คนที่มันอยู่หลังกระจกตรงนั้นน่ะ เฮ้ย กับใครวะนั่นน่ะซาตาน โรบอกวัน ไม่มีเสียงอะไรนะตอนเนี้ย อะไรวะมูโอ้ กูขอโทษThe fuck เฮ้ย debug mode missing scene data 0.0/4 เอาละฮะ Please rescan second floor ขีดได้เลย ตามบัญชา ทำไงวะเนี่ย โอ้ย what มันเปลี่ยนรูปแบบเกมไปเลยเหรอแต่ตอนแรกกูต้องคลิกตอนนี้กูเดินได้แล้ว เดินเล่นเลยกู เราไปต้องไปดูชั้น2โอ้โหแล้วเดินโคตรลำบาก เดี๋ยวมันเดินยังไงวะเนี่ย มันใช้ลูกศรในการเดินแต่ทำไมมันถอยลงตลอดเวลาเลยอะ Use arrow key to นี่ไง อ้าว มืดจังล่ะนาย เปิดไฟหน่อยไหม อ้าว scan complete 1/4สแกนอะไรวะ เชี่ย กูเหมือนคนหูหนวกตอนนี้เพราะกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะเพราะว่ากูขี้กลัว ขี้อ้าว scan complete 2/4อายกูไม่เห็นนะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เรียบร้อย ปล่อยกูไปได้ยัง ไปแล้วกลับแล้ว Saving and complete What the shit Error อะไร error อีกอะ Scan dimension What กูอยู่ในโลกไหนเนี่ย ได้โปรดเช็ค master bedroom อีกครั้งหนึ่งด้วย อ๋อได้ เปิดได้หรือเปล่าเมื่อกี้เปิดประตูไม่ได้ โอ้ Backroom กูอยู่ใน backroom ยินดีต้อนรับสู่บ้าน บ้านเฮียอะไรนี้ไม่ใช่บ้านกูนะไอสัตว์ บ้านกูไม่ได้เป็นเขาวงกตอย่างนี้ ใครมันจะไปอยู่ได้วะเนี่ย โอ้ The back room เฮ้ยรูปอะไรอ่ะ โอ้กูจะมาซื้อบ้าน กูอยากมีบ้านอยู่ เซลแมนมึงขายเฮียอะไรกูเนี่ยมึงหลอกขายบ้าน เก่าใช่ไหม กูได้ยินเสียงแล้วจากที่มันเงียบๆมาตลอด มันคือเสียงอะไรอ่ะอุ้ย เฮียกูติดหลูมรณะ เอ้ย กูติดรู <laughs> ช่วยกูด้วย เกมเป็นโคตรซุปเปอร์อึดอัดเลยเฮีย กูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยกูไม่ได้กำลังจะตายใช่ไหม เฮ้ย มันจะไปสิ้นสุดตรงไหนเนี่ยแล้วคือเวลาเป็นเวลาจริงในชีวิตจริงเลยนะฮะทุกเห็นตรงขวาบนไหมซ้ายบนดิ วันที่4เดือน22ตอนเที่ยง15นั่นคือตอนที่กูนั่งอยู่ตอนนี้ มันจะสุดตรงไหน ช่วยบอกผมที เดินลูปอย่างนี้มานานแล้ว ไม่อยากจะวิ่งกลับด้วย เฮ้ยมันแปลกๆว่ะ มันเหมือนจะเป็นรูปคน สักอย่าง หรือผมต้องวิ่งกลับจริง โอเคเอาขออีกสักรอบแล้วกันขออีกสักรอบ โอเคกูวิ่งกลับก็ได้ Reuse reuse เอ้า เซลแมน เอ้า มึงมาขายกูก่อนดิ อุ้ยเชี่ยทางแยก โอ้โหยาวซะด้วย ยาวจังเลย มันยาวจังเลย System Local Player Tag โอ้ย เชียมีเวลานับด้วย Spawn it Character ฮะ it ไหนอะ เวลานับอะไรวะกูไม่ชอบเลย ขวาซ้ายได้ดี ขวาด้วยกัน ชอบเรื่องร้ายๆอ้าวเชี่ยกูวนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว เหี้ยมันคือหลูมรณะ กูจะรอดไปได้ยังไงงั้นกูไปทางนี้ดีกว่ามันเริ่มสั่นขึ้นหรือเปล่าหรือกูคิดไปเอง อ่ะฮะ เฮ้ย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 แผ่นดินไหวบ่นี่กี่ริกเตอร์นี่ เย่ เวลามันนับถอยลง ถอยลงหรือเปล่า มันคือเวลาหรือมันคืออะไรวะ ไม่นะมัน-0ไปแล้วมัน-1แล้ว โอ้ย element missing what นั่นมันเซลแมนนี่ นั่นคืออะไรบ้านเฮ้ย what the fuck อะ เกมเฮียอะไรเนี่ย part tab to change change อะไรวะโอ้ ซาตานโรบอกวัน มันจะมาเอาตัวมึง เชี่ยเหรอจริงเหรอ เสียงมันก็ไม่มีเงียบชิบหายเลย นี่กูจะได้กลายเป็นลัทธิซาตานแล้วเหรอ โอ้ยเงียบจริง เงียบจนกูนึกว่าหูกูอื้อ แล้วมันจะ เอะ อ๋อ กลับมาจุดเดิม Make offer งั้นกูขอซื้อเลยแล้วกันที่ราคา 20 บาท จ่ายสดเลยตอนนี้ The Open House The Image มึงบอกกูมาก่อนนี่มึง SCP ตัวไหนเนี่ย <laughs> มึง SCP ตัวไหนเนี่ยไอสัตว์นี่มันเป็น Unity ตัวไหนวะเนี่ย เอ็ดแม่ คุณนึกว่าดูมาจาก SCP SCP แบบนี่ไงเซลแมนไง อุ้ยใครยังเคี้ยวอะไรกรุบๆตรงนี้วะเนี่ย นี่ไง The Offer Set มึงเอาอีกแล้วมึงเอาชื่อไอ้ Administrator กูมาอีกแล้ว ก็คือคนซื้อเมื่อกี้ก็คือกูสินะเซต ได้เลยครับผม Congratulation Offer Accept กูได้บ้านแล้วสินะ โอเค แถวไหนเดี๋ยวผมจะไปอยู่โอ้มีคนผูกคอตายหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เป็นบ้านที่น่าอยู่มากเลย กูขอตัวละ เดี๋ยวจะไปดูบ้านแถว โอ้ EC คือออกเลยเหรอ โอเค ได้ ก็โอเคนะสำหรับวันนี้กับเกมของ The Open House นะฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ เฮ้ย คอนเซปต์น่าสนใจนะ คือ ภาพมึงทำมาอาจจะน่าเกลียดนิดนึง คือมันดูเหมือนแบบขี้เกียจทำแต่ผมว่านี่เป็นสไตล์ของเขาเว้ย เพราะว่าไอ้ gameplay ที่เขาจะทำมันถ้าจะทำมันก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนท้ายนี่คือโอ้ดูดีนะ มึงเปลี่ยนจากเกมเมาส์ไอ้ point and click เป็นกลายเป็นเกมเดินสำรวจ แล้วก็มีเรื่องราวความลับ ที่ให้อารมณ์คล้ายๆ SCP หรือว่า The Back Room ที่โอเค มันก็ดูดีนะ แต่ผมสงสัยจังเลยว่าทำไมคนถึง นิยมชมชอบเกมนี้กันจังเลยวะเพราะว่าเกมในแนวนี้มันก็เจอถมเถได้ทั่วไปใน itcho นะ แต่ว่าทำไมเกมนี้มันถึงแบบ build different อย่างนี้หรอ ผมว่ามีคนดังๆไปเล่นแน่ๆเลยมันถึงได้ดังขนาดนี้ ก็โอเค ถือว่าจบไปแล้วกันแล้วกันฮะ ไม่หลอนใช้ได้เลยโดยเฉพาะตอนเจออีเจ๊ไอ <laughs> อีเจ๊แม่บ้านในตู้นี้ไม่แบบโอ้โหอยู่หน้ามึงจะโผล่มันก็โผล่ไปอย่างนั้นเลยเหรอ ก็สำหรับคนที่ไปรอดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยฮะน่าจะมีความลับอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่น่ามีเนาะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ซื้อบ้านซื้อกับพี่แต่ถ้าอยากเจอ ซื้อบ้านให้ซื้อกับเซลล์อะไรวะไอ้เหี้ยโอ้พอช่างมันเถอะช่างมันเถอะไม่เล่นละมุกฝืด
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.